ครับ
จบรายการเรื่องนี้สำหรับผมคนเดียวนะครับผมกินน้ำ
อ้าวคุณคุณแอดมินจะไปไหนเหรอครับ
อ๋อไปกินน้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้คำใหญ่
ครับ ครับนี่คือเด็กคุกนะครับ
ไปครับ
เด็กคุกครับลุกนะครับ อันนี้ยศเด็กคุกนะครับผมคือสตาฟจะมาแนะนำในนี้ครับ แล้วในที่สุดเด็กคุกเขาก็กลับมาแล้วครับ ดูหน้าเขาสิครับมาถ่ายใกล้ๆนะครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวถอยไปครับ นี่จะเป็นเซิร์ฟต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราจะมา เราจะมาแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาเดี๋ยวครับ
การเช่าบ้านนะครับ โอ้คุณแอดมินมาแล้ว
โอ้คุณสตาร์
นี่ครับเราเราจะเราจะมีการเช่าบ้านกันนะครับ เช่าบ้าน ถ้าบ้านใหญ่หน่อยก็คือละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าบ้านปานกลางก็คือละห้าสิบแต่ว่าบ้านเล็กก็
ตังในเกมหรือว่าตังของจริง
ตั้งในเกมนะครับ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ว่า
ขอแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบบ้านเล็กนิดเดียว ถ้าเป็นแบบบ้านเล็กนิดเดียวก็
ผมขอไล่ท่าสู้สุดครับ
ก็ ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ แต่พวกคุณสามารถสร้างบ้านเองได้ครับจะเช่าจะสร้างให้ใครเช่าก็ได้นะครับพบกันใหม่ในนะครับหนึ่งจุดห้าจุดสอง
มี free zone ด้วย
ครับมีอะไรนะครับ
free zone
มี free zone ด้วยนะครับ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ติดตามได้ใหม่ในไหมครับหนึ่งจุดห้าจุดสองซิตี้เลย
อ๋อ ไอสตาฟจบไปแล้ว
เฮ้ย